นี่เหรอวะ
รอเป็นชั่วโมงเลย ก็กูแค่ไม่ได้เล่น นานนานเลยเด้อแค่นั้นแหละ กูก็ไม่ได้ค่อยเล่นเฉย กูดีกากแต่ก่อนนี่โอ้โหแบบไฟแรงเลย นี่โทรศัพท์กากแหลก แต่ฝีมือก็แม่งแต่ว่า เออลงอ่ะ โอ้ยกดตั้งไอ้วอลมึงก็ยิงนอไอ้เหี้ย ดูดิเห็นไหม ไม่เป็นไรวะ แค่นั่งแล้วก็ตั้งไอ้วอลทำไม่เป็นเรื่องนี้เกม กูกดแล้วแต่มันไม่ทำให้กูอ่ะ มัน ไม่สนใจกูเลย ที่นี่กดค้างเลยเหี้ยอัดตัว2 เม็ด จะให้กูจะให้กูทำตามนะ ภาพเหี้ย แล้วมึงว่าต้องปรับปุ่มเหี้ยอะไรปุ่มยิงโคตรใหญ่มึงปรับโอ้ม ติดกับปุ่มปรับปืนด้วย แม่ง กูเล่นขนาดนี้ ดูดิ มึงนอนยิงตีนกู นอนยิงกวนตีนกู เฮ้ยมึงนอนหาพ่อมึง
มีแกภูมิ มีแกภูมิตั้งสง่า ที่มันภาคมวยไอ้ บัวงามอ่ะ
พี่อัด2 เม็ดกูเลยเหรอ โอ้อัด2 เม็ด ไก่ไอ้ไก่ หันหัวก็ดีให้จริงอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าเสือกดิอีเขียวใครใส่เสื้อเขียวนะ เจอนะ เสือกมึงจะเสือกหาพ่อ พ่อมึงตั้งไม่เปิดหรือไง น่ะเห็นไหม โอ้ โหวายตายปะ โอ้แตก หงิด กูไม่ได้หงุดหงิดเกมเนี่ยแหละกูหงุดหงิดก็คนมันส้นตีนกู ย่อหาพ่อ อ๋อเยี่ยไม่หน้าจอพลิกเลย โอ้หน้าจอมันจะพลิกทำไมวะหน้าจอมันก็เรื่องปกติหน้าจอไม่จะพลิกจะข้างก็ทำไปเกินไง กระทะ มึงเอากระทะมาเฉยกูไม่ได้เอามา เออ จบไหม นั่งหาพ่อ เหี้ย ง่วย อะไรวะ ทำอะไรอยู่ โอ้อัดบอกเม็ดดีอ่ะ พี่ใครมันปาระเบิดเนี่ยโอ้ เกิดมามันก็เลือกที่เกิดได้ดีมากเลย GM เกิดมาตรงระเบิดอีอ่ะ น่ายิงหัวแม่งบอกฐานเห็นไหม ทำได้ดีมากเลย GM กูน่ะนับถือมึงจริงๆ เกลียดเกมนี้กูอยาก หมุนตีน
รอข้าวสุกแล้วรอ
นะ โง่ ไง อยู่นิ่ง โอ้ล็อกตีนจบละ โอ้เจริญหัว โอ้โดนหัวไม่ตายโอ้โห เออ โอ้ กูยิงไอ้ดำนิโกกูไม่ได้ยิงคนข้างหลังซะหน่อย ยิงไอ้นิโกไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงคนที่คนอื่นเนาะ ต่อยหัว ยิงลงไปใส่หน้าเลย ยิงมาตอนเม็ดมันกระโดดเป็นจิงโจ้เลย อี ไป ต่อยมึงนะ เอาเหี้ย จริง อร่อยเลย เห็นไหม กูเห็นหัวมันโผล่นะกวนตีนมากเลย เล่นอะไรของมันวะน่ะ ตัวแหลกเลยรอบๆเนี่ย ออกไปดีออกไปดีไม่ออกมาพ่อมตาย ต้องออกมาโอ้ย กล้า อยากยืนที่โล่งกูมันก็โดนคนลอยหลังตายน่ะตัวนี้กูเนี่ยแหละ มันอัดตัว มาดิ อยู่บนหัวกูเห็นเนี่ยบนเนี่ยมันนอนนั่งงูน่ะนอนนอน ไปแล้ว เฮ้ยมึงยิงกูได้ไง รักนะเฮียอะไรเลยเนี่ยมึงไม่เห็นรักกูเลยมึงฆ่ากูตายเลยไอ้ห่านี่ตั้งชื่อไม่ ตรงปกเลย
บ้าเลย
รักนะเฮียไม่ฆ่ากูชื่ออะไรมันวะ ชื่อนัก ชื่อแบบรักนะแต่ความเป็นจริงแม่งไล่ฆ่ากูเลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย ตั้งชื่อไม่ตรงปกนะเข้าใจไหมตั้งชื่อแม่ง ตรง กูยิงหัวโดนเม็ดหนึ่งแล้ว หลัง ถ้ากูอยู่ข้างๆกูนะกูจะตบหัวมึงดังแบบอย่างเงี้ย ตบหัวมึงดังแป๊ะเลย ไปแล้วขอหัวเดียว ได้หัวเดียวกูไปเลย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปกูไปดิ